อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมามีลุ้นได้ตัวเฟรงกี้ เดยอง หลังมิดฟิลด์ชาวดัตช์พร้อมมาอยู่ด้วย และให้เอเย่นต์เดินหน้าคุยแล้ว แต่ติดปัญหาเดียว ปีศาจแดงจะกล้าสู้ราคาที่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้หรือไม่ เฟรงกี้ เดยอง กองกลางบาร์เซโลนาบอกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วว่า พร้อมจะย้ายมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากสปอร์ต สื่อกีฬาสเปน ปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์วัย ยี่สิบห้า ปีมาระยะหนึ่งแล้ว หลังจากเอริก เทนฮาก กุนซือรายใหม่ อยากได้ตัวเสริมทัพมาเป็นเป้าหมาย แต่ไม่มีความคืบหน้า เพราะดูเหมือนตัวนักเตะรอฟังข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมง และแมนซิตี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดสปอร์ตรายงานว่า เดยอง ที่ย้ายจากอาแจ็กซ์มาอยู่กับบาร์ซ่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตัดสินใจเลือกแล้วที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และพร้อมให้เอเย่นต์ของตัวเองเดินหน้าเจรจากับปีศาจแดงต่อไป แต่ถึงกระนั้นปัญหาในเวลานี้คือ บาร์เซโลนาจะไม่ยอมปล่อยเดยอง ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นมาไม่ถึง หกสิบแปด ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท ตามที่ตั้งเอาไว้ หลังเคยบอกปัดข้อเสนอที่ปีศาจแดงยื่นมาที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีกก้อนหนึ่งมาแล้ว นอกจากนี้บาร์ซ่ายังให้เวลาในการซื้อขายเดยองถึงแค่วันพฤหัสที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ด้วย เปิดชื่อ สาม กองกลางตัวรับที่อาจเป็นตัวละครลับย้ายมาซบแมนยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่มีฝีเท้าเยี่ยมและราคาไม่แพง เหมือนโอเรเลียง ชัวเมนี่ เรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์ลาลิกาสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุด บรรลุข้อตกลงกับโมนาโกในการคว้าตัวโอเรเลียง ชัวเมนี่ กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสไปยังถิ่นซานติอาโก เบร์นาเบวแล้ว ด้วยค่าตัวรวมโบนัสถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปี ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับโมนาโก นับแต่ย้ายมาจากบอร์โดเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยลงเล่น เก้าสิบห้า นัด ทำไป แปด ประตู และติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว สิบ นัด ทำไปอีก หนึ่ง ประตู โดยนอกจากเรอัลมาดริดแล้วนั้น ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยให้ความสนใจเช่นกัน หลังจากที่ปีศาจแดงพลาดได้ตัวชัวเมนี่ไปแล้วนั้น แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ สื่อท้องถิ่นก็มองว่า มีกองกลางสามรายที่แมนยูน่าดึงมาเสริมทัพ แม้ชื่อเสียงจะไม่โด่งดัง แต่มีฝีเท้ายอดเยี่ยม แถมค่าตัวคงไม่แพงอีกด้วย หนึ่ง ชีค ดูกูเร่จากลอง กองกลางทีมชาติมาลีวัย ยี่สิบสอง ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมให้กับลองในลีกฝรั่งเศส จนมีข่าวว่าอาจได้ย้ายทีมในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ ดูกูเล่ทำได้เยี่ยมในการตัดเกมแดนกลาง มีค่าเฉลี่ยเข้าสกัด สองจุดหกสาม ครั้งต่อเกม และตัดบอลได้เฉลี่ย สองจุดสองหก ครั้งต่อเกม หากแมนยูไนเต็ดได้ดูกูเร่มายืนกลางร่วมกับเฟรงกี้เดยอง น่าจะเป็นคู่มิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ต้องเร่งมือ เพราะคริสตัลพาเลซก็เล็งๆอยู่เหมือนกัน สอง คอนราด ไลเมอร์ จากเอเบไลซิก กองกลางทีมชาติออสเตรียวัย ยี่สิบห้า มีโอกาสที่จะโดนเอเบไลซิกขายออกในซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวเหลือสัญญากับสโมสรถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น ไลเมอร์มีค่าเฉลี่ยเข้าสกัด สองจุดเก้าเก้า ครั้งต่อเกม และตัดบอลได้เฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์เก้า ครั้งต่อเกม ขณะที่การผ่านบอลอยู่ที่เฉลี่ย สามสิบสองจุดสี่สี่ ครั้งต่อเกม นี่คือกองกลางตัวรับอีกคนที่น่าสนใจ และเป็นกำลังสำคัญของไฮโอเฟน ที่ได้รองแชมป์เอเรดิวิซีลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา ซองคาเร่วัย ยี่สิบสี่ ติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ทำไปได้ ห้า ประตู โดยมีจุดเด่นอยู่ที่การอ่านเกม การตัดเกม และครองบอลได้ดี ขณะที่ค่าตัวคงไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท